เวทีแห่งนี้คำถามสุดท้ายเป็นคำถามของพรรคเปลี่ยนครับของคุณน็อตนะฮะเป็นคำถามจากคุณใบหม่อน กรุงเทพมหานครถามอย่างนี้เลยนะครับคุณน็อต คุณผู้ชมตั้งใจฟัง ถ้าคุณได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล และมีอำนาจขึ้นมาในทางการเมือง คุณจะย้อนกลับไปเช็คบิลกับเจ้าหน้าที่รัฐที่คุณเคยอ้างว่ากลั่นแกล้งคุณหรือไม่ และคุณจะใช้อำนาจนี้ในการแสวงหาผลประโยชน์เพื่อต่อยอดธุรกิจหวยของคุณหรือไม่ นี่คือคำถามครับคุณน็อตเชิญครับ
เป็นคำถามในไลฟ์สดเมื่อกี้เหมือนกันครับข้างล่างบอกมา อำนาจทางการเมืองไม่ได้มีไว้เอาคืนรังแกหรือว่าแสวงหาประโยชน์ใดๆนะฮะผมเข้ามาทำงานเพื่อประชาชนแต่ผมเอาคืนแน่นอนครับ2 ปีที่ผ่านมาผมโดนหมายค้น4 ครั้งในออฟฟิศ หมายค้นด้วยคดีจำหน่ายสลากเกินราคาค้น70 ใบ เอาไป11 ล้านใบ ที่ผมพูดถึงกองสลากพลัสบ่อยๆเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเชื่อมและเข้าใจว่านี่คือการโดนหน่วยงานรัฐรังแกครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด ผมเสียชื่อเสียงตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ยเวลาผมมีข่าวตามที่ต่างๆจะมีบอกน็อตเอาตัวเองให้รอดก่อนหลุดคดีฟอกเงินหรือยัง ผมโดนล้อลูกผมโดนล้อที่โรงเรียนพ่อมึงฟอกเงิน ผมลูกน้องผมตกงาน400 คนตอนนี้ผมติดหนี้อีก300 ล้าน นี่คือสิ่งที่คนคนหนึ่งควรโดนเหรอครับ เพียงเพราะว่าเราเป็นต้นแบบให้บางคนก๊อปปี้เท่านั้น ตอบคำถามนะครับผมเอาคืนแน่นอนแต่ผมไม่ได้ใช้การเมืองในการเอาคืน ผมใช้กฎหมายในการเอาคืนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย และผมยืนยันว่าค่าบริการของผมอยู่ภายใต้กฎหมายทั้งหมด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นขนส่งกสทช.ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำร้ายผมก่อนหน้านี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมชนะคดีผมฟ้องกลับหมดครับ ซึ่งมันเป็นสิทธิและเสรีภาพตามกฎหมายของผมแม้ว่าผมจะไม่เล่นการเมืองผมก็เอาคืนอยู่แล้วในเรื่องนี้ และนั่นจะเป็นสิ่งยืนยันว่าพรรคเปลี่ยน จะเป็นตัวแทนของประชาชน ไม่ให้มีเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตใครอีก เราจะออกมาปกป้องเมื่อใครโดนหน่วยงานรัฐโดนหน่วยงานราชการรังแก เราจะเข้าไปดูแลจะเป็นปากเป็นเสียงให้ครับ ถ้าเรายังดูแลตัวเองไม่ได้เราคงดูแลใครไม่ได้นะครับสำหรับคำถามที่สองที่ถามว่า ถ้าผมได้ร่วมรัฐบาลผมจะใช้อำนาจในการเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจหวยของตัวเองหรือไม่ ข้อแรกก่อนผมปิดกองสลากพลัดไปแล้ว แต่ถึงผมจะไม่ปิด ผมก็ทำธุรกิจอย่างถูกต้อง ผมไม่ได้โควต้าจากสำนักงานสลากแม้แต่ใบเดียว ผมคือพ่อค้าคนหนึ่งที่เดินไปตามตลาดแล้วซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็มาขายเหมือนขายผักเหมือนขายแชมพูทั่วไป เพราะฉะนั้นผมไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ใดๆในการไปยุ่งวุ่นวายกับโควต้าสลากแน่นอน ไม่มีเรื่องอะไรที่ผมจะต้องเอาขาเข้าไปอยู่ในคุกในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมยืนยันแล้วก็ทำมาตั้งแต่ ปี 2563 เดือนธันวาคมผมทำถูกกฎหมายทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมยืนยันครับผมจะไม่ใช้ สิทธิใดๆในการเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจหวยของตัวผมเองขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณน็อตคุณน็อตครับผมถามเพิ่มเติมนิดนึงครับ
ครับ
คุณน็อตพูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าถ้าคุณชนะคดี คุณจะเอาคืนทางด้านกฎหมายกับคนที่คุณอ้างว่ากลั่นแกล้งคุณผมพูดงี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าคุณต้องชนะคดี
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณแพ้คดีล่ะครับคุณยังถือว่านี่คือการกลั่นแกล้งคุณหรือเปล่า
ถ้าแพ้คดี
ครับเพราะว่าทุกอย่างเราไม่รู้ถูกต้องไหมฮะอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ
ครับ
มันชนะได้มันแพ้ได้อันนี้คือในถ้าชนะ
ครับ
คุณไปเล่นงานกฎหมายคืนแต่ถ้าแพ้ล่ะครับคุณจะยอมรับความเป็นจริงหรือไม่อย่างไร
ครับ ผมต้องอยู่ใต้อำนาจศาลครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมแพ้คดีที่ศาลผมต้องติดคุกครับ ครับผมยอมรับครับ
ชัดเจนครับขอบคุณมากครับคุณน็อตครับ สิ่งที่คุณน็อตพูดมามันก็ทำให้ผมนึกถึงประเด็นหนึ่งที่มีการพูดคุยกันในเวที Big Debate ก็คือประชาชนถามเข้ามาเรื่องของการถูกอำนาจรัฐกลั่นแกล้ง ประเด็นนี้แหละครับผมเคยถามพรรคการเมืองตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆในเวที Big Debate ผมจำไม่ได้ละภาคอะไรน่าจะเป็นภาคอีสาน เป็นการถามคำมานะครับว่า อำนาจรัฐที่ถูกเข้ามากลั่นแกล้งเขาคุณจะช่วยเขาอย่างไรประเด็นนี้มีใครอยากจะ เสริมเพิ่มเติมไหมครับ เรื่องของการถูกกลั่นแกล้งจากอำนาจรัฐ
ได้ครับ
คุณจะเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ก็
มีใครจะแสดงความคิดเห็นไหมครับอ่ะคุณพิธาหน่อยแล้วกันครับ ขอสั้นๆนะครับ2 นาทีเชิญครับเชิญครับ
ครับ คืออำนาจรัฐเนี่ยแม้แต่ในกองทัพด้วยกันเองยังรังแกทหารชั้นผู้น้อยเลยครับ อย่าว่าแต่ประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงโคราชที่เกิดขึ้นก็มาจากการรังแกทหารชั้นผู้น้อยนะครับให้มีสวัสดิการถ้าใครทหารผู้น้อยฝันอยากจะมีบ้านสักหนึ่งหลังก็ต้องเสียค่าคิว 5% เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะนำเสนอให้ข้าราชการเป็นข้าราชการของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือแม้ว่าจะเป็นข้าราชการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องปฏิรูปในสิ่งของที่เป็นทหารปฏิรูปตำรวจนะครับเพื่อที่จะให้ไม่มีสถานการณ์อย่างตั๋วช้างนะครับไม่มีสถานการณ์อย่างส่วยที่เอื้ออำนวยให้ ทุนเทาๆต่างๆนะครับเข้ามาอยู่ในประเทศไทยและสุดท้ายที่สุดเนี่ยก็ควรที่จะไม่ให้มีอยู่ในกระบวนการในการเมืองนั่นก็คือสาเหตุที่พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่เคยตั้งใจที่จะรับเงินจากทุนใหญ่ไม่รู้ว่าจะมาจากสิ่งไหนก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีอิสรภาพนะครับในการบริหารแล้วก็อิสรภาพในการตรวจสอบข้าราชการเพื่อให้พวกเขาเป็นข้าราชการของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ